สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันพันโหดครับ มาดูคู่นี้ครับ นี่ก็จะเป็นคู่ของซานนี่ นะครับจับคู่กันระหว่าง ซานนี่ เอส วาย สองร้อย ซี นะครับข้างบน ส่วนข้างล่างนั้นก็จะเป็น เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี ครับ บุกเบิกอยู่บริเวณใจกลางอ่างเก็บน้ำบ้านหนองกระทุ่มเลยครับ ใกล้ๆกับ ฝั่งทิศใต้นะครับ ที่อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับ มีไม้ มีไม้ในการเดินนะครับ คันนี้ เสียทัศน์ นะครับ เอส วาย สองร้อยสี่
บ่ดูเดือดดอกไม่ค่อยหลายอยู่
ฮะ
ไม่ค่อยหลายอยู่
<laughs> โอ้ เสียทัศน์มีตะโกนบอก ไม่ดุเดือดหรอก ไม้แกเยอะอยู่ว่างั้น เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆกันครับ จัดไม้มาเป็นกองทัพเลยครับ หลายตันเลยนะเนี่ย นี่ครับดูสิครับ ไม้ ยาวๆทั้งนั้น แต่ว่าข้างล่างดีครับ ป๋าเวงนี่บุกโหดเลย น่ากลัวไหมล่ะป๋าเวงอ่ะ
ไม่หลายไม่หลาย
อันนั้นไม่หลายวะนั่น อะ บ่มีไม่เลยนะ โอ้ ป๋าเวงนี่ไม่ใช้ไม้เลยครับ เสียทัศน์บอกข้างล่างนี่ป๋าเวงไม่ใช้ไม้ เอาแล้ว ถ้าอย่างนี้ก็มันสิครับ ตัก ส่งต่อกันขึ้นมานะครับป๋าเวงนี่เดินชั้นล่างครับ เดินชั้นล่าง ดินสมองล้วนๆนะครับ โอ้โห บาดเสียว ผมเห็นแล้วผมยังเสียวเลย แล้วเสียทัศน์บอกว่า ไม่ดุเดือดนี่มัน ยังไงยังไงอยู่นะเนี่ย ดูสิครับเละเป็นโจ๊กเลยครับ อยู่ห่างจากฝั่งประมาณร้อยเมตรได้นะครับ ห่างจากฝั่ง จาก แนวแนวเขต แนวที่จะเหวี่ยงดินขึ้นคูเนี่ย ประมาณร้อยเมตรครับ ดูครับเละเป็นโจ๊กเลย โอ้ นี่ครับฐานครับ ดูฐานก่อน ฐานอย่างมั่นคงเลยครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า ไอ้ที่ยังไม่เหยียบเนี่ยห้าท่อน ไอ้ที่ยืนอยู่นี่ไม่ต่ำกว่าสี่แล้วครับ จัดไม้มาเป็นกองทัพเลยเสียทัศน์ แสดงว่ารอบนี้เอาอยู่ครับ ถ้าไม่มั่นใจนี่ คงจะไม่ตะโกนมาบอกว่า ไม่โหดไม่โหด นะครับ ดูแล้วคนที่น่ากลัวนี่น่าจะอยู่ด้านล่างแล้วครับ น่าจะเป็นเป๋าเอง ดินสมองทั้งนั้นแล้วครับไอ้ที่ตักขึ้นมาเนี่ย ในชั้นของป๋าเวงที่ลงไปนี่โอ้ระดับนี่ระดับหัวเก๋งเลยนะครับ ไม่ต่ำกว่าสองเมตรแน่นอนครับ ไปยืนอยู่ น่าจะเป็นชั้นดินแข็ง นะครับสองเมตร เป็นอย่างต่ำ ถ้าเกิดเดินแบบไม่มีไม้ชั้นบนนะครับติดลม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าว่าชั่วโมงนี้ ขุดออกในลักษณะ ขุดเดินหน้าโดยที่ตัวรถอยู่ด้านล่างเหมือนอย่างที่ป๋าเวงทำแล้วก็ หลายๆช็อตที่ผ่านมานั้น ก็มีทั้งเสียวไส้ แล้วก็ปลอดภัยครับ ถ้าไม่เจอหลุมอีกก็ รับรองว่าเอาอยู่ครับ ในส่วนของป๋าเวง บุกเดือดเลย ป๋าเบี้ยวกับป๋าเจาะนี่ ฉายเดี่ยวอยู่คนละจุดนะครับ ป๋าเจาะนี่อยู่ฝั่งทิศตะวันออก ป๋าเบี้ยวก็อยู่ฝั่งทิศตะวันตก ส่วนคู่หูสายโหดเสียทัศน์ป๋าเวงนี่ก็ อยู่กลางหนองครับแต่ว่าอยู่ใกล้ฝั่ง ทิศใต้ พักกันก่อนครับ เจอกันใหม่ช่วงหน้าครับตี๋เล็กสายมันพันโหดสวัสดีครับ